เจริญพรคุณโยม วันนี้อาตมาเลื่อนฟีดไปอยู่ อาตมาเห็นพระออกมาอีกแล้ว ซึ่งก็น่าจะเป็นหลวงพี่ที่ขี้สงสัยมาก ผมก็จะสงสัยท่านอยู่คือกัน เดี๋ยวมาฟังคลิปกันก่อน
มีข้อสงสัยก็ต้องถามไถ่กันไปซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องผิด ชายสามโบสถ์ หญิงสามผัว โบราณบอกว่าครบไม่ได้ หลวงพี่ มีข้อ ข้องใจสงสัย ว่าโยมเบียร์คนตื่นธรรม เป็นชาย กี่โบสถ์กันแน่ สองโบสถ์หรือว่าสามโบสถ์ โบสถ์ในที่นี้ ไม่ใช่หมายถึง บวชหลายครั้ง ในศาสนาเดียวกัน เช่นบวชพุทธ หรือคนพุทธบวชหลายครั้งไม่ใช่กรณีนั้นประเด็นนั้น ความหมาย ชายสามโบสถ์หรือชายหลายโบสถ์ที่หลวงพี่จะถามต่อไปนี้หมายถึงว่าโบสถ์ คริสต์ ซิกอิสลามพราหมณ์อินดู โยมเบียร์ เป็นชายกี่โบสถ์กันแน่ สองโบสถ์สามโบสถ์ คนเรามีสิทธิ์สงสัย หลวงพี่ก็สงสัย ก็เลยตั้งคำถามแบบตรงๆนะ
หลวงพี่สงสัยใช่ไหม หลวงพี่สงสัยโยมใช่ไหม เขาตอบได้อยู่แล้ว แต่ทำไม พระ ที่ตัวเองบอกว่าเป็นพระ รู้ไหมว่าตัวเองบวชเพื่ออะไร ตัวเองต้องสงสัยตัวเองด้วยนะว่าตัวเองบวชพระเพื่ออะไรนะ นะท่านนะ คือเราแบบจะว่ายังไงนะ คือเราเป็นพระเราเป็นสมณะ เรื่องของโยม คือเรื่องของโยม ไม่ต้องไปสงสัยเขา สงสัยตัวท่านเอง สงสัยว่าท่านกำลังคิดอะไรอยู่เอาสมองส่วนไหนที่คิดอยู่ออกมา วิเคราะห์วิจารณ์โยมเนี่ย มันใช่เรื่องของสมณะไหม อืม ประเด็นแรกนะ ท่านบวชมาเพื่ออะไร ท่านบวชมาเพื่อพ้นทุกข์ แต่ท่านกลับเอาความสงสัยของคนอื่นมาใส่ในหัวเพื่อให้ตัวเองเป็นทุกข์มันถูกเหรือ นะท่านนะ ฟังต่อ
ถามแบบตรงไปตรงมา ทำไมโยมยังไม่ได้พูดถึง ต้นเหตุของคำว่า ภัยพระพุทธศาสนา ภัยที่เกิดจากพรบฮัจญ์ สามฉบับสี่ฉบับ ภัยที่เกิดจาก รัฐธรรมนูญเผด็จการ ยี่สิบฉบับ เก้าสิบสามปีมาแล้ว ภัยที่เกิดจาก นักการเมือง น้ำเน่าที่มีแต่กิเลสตัณหาและราคะ สร้างพรบสงฆ์ขึ้นมาถึงสามฉบับด้วยกัน หรือพระราชบัญญัติของพรบสงฆ์เพื่อมาครอบงำพระธรรมวินัย ทำไมอาตมาหรือหลวงพี่จะต้องถามคน ตื่นธรรมหรือคนเบียร์เนี่ย ก็เพราะ
เพราะทำไมอ่ะ ทำไมเขาถึงสร้างพรบขึ้นมาแล้ว สร้างเพื่อให้พระอยู่ในกรอบอยู่ในธรรมอยู่ในวินัย ท่านยังไม่รู้หน้าที่ตัวของท่านเองเลยว่าท่านบวชมาเพื่ออะไร ท่านบวชมาเพื่อเป็นนักเคลื่อนไหวเหรอ ข้ออรรถข้อธรรมไม่มีในคำพูด นะ ถ้าท่านมีข้ออรรถข้อธรรมในคำพูดคือเขาผิดตรงนู้นผิดตรงนี้แย้งว่าไปอย่าง แต่ นี่มันไม่เกี่ยวกันเลยนี่มันเป็นการเป็นพรบสงฆ์พรบ เราก็อยู่ในพรบนั้นไป คุณแก้ตัวเองให้ได้ก่อนก่อนที่จะไปแก้ไขคนอื่นก่อนที่จะไปสงสัยคนอื่น นะท่าน ท่านยังแก้ไขตัวเองท่านไม่ได้แล้วท่านจะไปแก้ไขอะไรได้ จะไปแก้ไขนู่นแก้ไขนี่แก้ไขความสงบมันไม่ได้ คือโลกมันหมุนไปตาม ของมันน่ะ เราจะไปเปลี่ยนแปลงโลกเปลี่ยนแปลงอะไรเปลี่ยนไม่ได้ แต่สิ่งที่เปลี่ยนได้คือเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเราเอง ว่าทำไมเราออกมายุ่งกับ วุ่นวายกับฆราวาสมากเกินไปแล้ว แบบนี้ มันจะไม่มีที่อยู่ที่อาศัยพระแบบนี้นะ ต่อไปก็จะไม่มีคนใส่บาตรให้กิน มันไม่เดือดร้อนแค่ท่านนะเพราะท่านสงสัยแบบนี้มันจะเดือดร้อนเป็นหมู่เป็นคณะสงฆ์ ท่านต้องเห็นหน้าอุปัชฌาย์ท่านบ้าง ว่าท่านบวชมาเพื่ออะไร
ท่าน ท่านบอกท่านพูดเองว่าท่านเป็นคนตื่นธ ธรรมเป็นตื่นธรรมจริง อาตมาก็ต้องถามหลวงพี่ก็ต้องถามถ้าบอกว่าไม่ใช่คนตื่นธรรมหลวงพี่ไม่ถามไม่สนใจหรอก เพราะว่าหลวงพี่นี่ภาวนาตัวไว้แล้ว ว่าจะไม่ขัดแย้ง หรือทะเลาะกับ คน ที่นับถือศาสนาพุทธ ไม่ว่าจะเป็นพุทธที่อยู่ในทะเบียนราษฎร์หรือผู้ถึง หรือผู้ที่เข้าถึง พุทธอย่างแท้จริงคือจะยกเว้น หลวงพี่ภาวนาตัวไว้แล้วหลวงพี่จะพูดถึงภัยร้าย เช่นภัยที่เกิดจากอมนุษย์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ฆ่าพระ ฆ่าพระ ฆ่าครูจนครูไทยพุทธในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้สูญพันธุ์ไปแล้ว
คือ มันเป็นกรรมของเขากรรมใครที่ทำอะไรไว้ นั่นมันคือกรรมท่าน ท่านจะไปบอกไปชี้นำชี้นู่นชี้นี่ไม่ได้ท่าน กรรมใครกรรมมัน เมื่อถึงกรรมนั้นเขาต้องรับกรรมของเขาที่ได้สร้างขึ้นมาเอง คุณพูดถึงภัยอ่ะตอนนี้มันภัยมันเพราะคุณเองมันทำให้คนน่ะ ไม่นับถือพระลดลงลดลงเพราะมีพระอย่างพวกคุณนี่ นะ หยุดได้หยุดเถอะพฤติกรรมแบบเนี้ย ที่จะไปเปลี่ยนแปลงโลกเปลี่ยนแปลงสังคม สังคมเขาก็เคลื่อนไหวไปทางสังคม เรามันต้องอยู่ในธรรมในวินัยของตัวเอง ถ้าตัวเองยังไม่รู้ธรรมรู้วินัยไม่มีแก่นสารไม่รู้จักข้ออรรถข้อธรรมแล้วท่านไปเปลี่ยนแปลงใครก็ไม่ได้ นะ ผมจะบอกให้เลยนะว่า ท่านจะไม่มีแม้กระทั่งวัดที่จะอยู่เลยถ้าท่านทำตัวแบบนี้เพราะไปไหนมันก็เป็นภัยต่อวัดเขา เมื่อเขาสืบไปถึงแล้วเขาไม่ให้อยู่แน่นอนแบบนี้ คืออะไร ยังไม่รู้หน้าที่ของตัวเองว่าพระต้องทำอะไรหนึ่งกวาดลานวิหารเจดีย์สอง อะไรอะสวดมนต์ไหว้พระ หน้าที่ของเราภาวนา ไม่ใช่หน้าที่ต้องไปเกี่ยวกับโลกวุ่นวายของเขาเลย ทำไมผมถึงออกมาพูดล่ะ คือผมยังมีศีลเท่ากันกับท่านอยู่ นะ คนที่มันมีศีลเท่ากันมันต้องติติงกันได้มันต้องฟังกัน หยุดได้ให้หยุดเถอะ เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ทำให้คนรักตัวเองให้ได้ เวลานั้นที่คุณพูดออกมา คนเขาก็จะเชื่อฟังของคุณเอง
ฆ่าทหาร ฆ่าตำรวจ ฆ่าประชาชนบุคคลผู้บริสุทธิ์ตายไป นับหมื่นกว่า
คือตอนนี้ เหมือนท่านกำลังเอาคำพูดของตัวเองที่ออกจากปากตัวเองฆ่าตัวเองซะนะ เออ ไม่มีใครไปทำอะไรเลย พฤติกรรมแบบนี้จะมีอยู่เรื่อยๆเมื่อคนมันอยากดัง นะผมพูดให้เลยอย่าไปให้ค่า พระแบบนี้เป็นอันขาด คือมันจะเลอะเทอะไปเรื่อย คนที่ ไม่อยู่ในธรรมในวินัยจะเป็นแบบนี้แหละจะไปข้างการเมืองจะไปข้างอะไรอ่ะ ถ้าอยากเป็นนักเคลื่อนไหวสึกเถอะท่าน แล้วไปเคลื่อนไหว อย่าใส่ผ้าเหลืองแล้วเป็นนักเคลื่อนไหว มันไม่งามครับ นะ